จะพาทุกคนมาดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ บริเวณหน้าโรงงานนะครับผม ไม่ได้ไปดูในสถานที่ที่เขามีต้นไม้เยอะๆนะครับ ดูแถวโรงงานเอา <laughs> อากาศกำลังเข้าสู่หน้าหนาวนะครับผมช่วงนี้ ไม่ได้ถ่ายไม่ค่อยได้ไม่ได้ทำคลิปนะครับ งานเยอะมากนะครับที่โรงงาน นี่ครับใบเริ่มเป็นสีแดงสีชมพูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไป เดินเล่นริมคลองอีกนะครับผม นี่ ใบไม้ สีสันสีแดงครับ สถานที่ท่องเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีก็เกาะนามินะครับผม หลายๆคนรู้จักดีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องเป็นสาระอยู่หน่อยนึงนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับผมเรื่องของการต่อวีซ่าสัญญาจ้างนะครับ มีปัญหานิดหน่อยนะครับมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าไม่มากไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นปัญหาแล้วก็ จะมาแชร์ให้น้องๆเพื่อนได้ฟังกันนะครับผม ดูตอนนี้ก็ดูใบไม้เปลี่ยนดูต้นไม้ไปก่อนเนาะนะผมว่ามันสวยนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่นะครับสวัสดีครับอุ้มเขยภูเก็ตนะครับ คลิปที่ถ่ายนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ยังทำงานนะครับผมยังทำงานแต่ว่าเลิกบ่าย 3:30นะครับวันอาทิตย์ขอเลิกบ่าย 3:30เพราะว่าก็ทำช่วงหลังนี้ก็ทำโอตลอดนะครับงานเยอะงานที่โรงงานเยอะนะครับตอนนี้มีงานได้ออกงานข้างนอกได้ออกสถานที่ข้างนอกด้วยนะครับออกไปทำงานเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับได้ไปออกงานข้างนอกที่โรงงานผมได้ออกทำงานข้างนอกด้วยไปติดตั้งซุ้ม body ตู้ ATM นะครับที่ Lotte World นะครับ Lotte World เริ่มงานกลางคืนนะครับทำงานกลางคืนเพราะว่าต้องทำช่วงที่ห้างปิดแล้วนะครับก็คือไม่มีผู้คนแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาชมบรรยากาศของห้าง Lotte World ในช่วงกลางคืนที่ไม่มีคนครับก็จะประมาณนี้ถ่ายได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าต้องทำงานนะครับอาจจะมีเก็บภาพเก็บวิดีโอได้นิดหน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยออกไปทำในห้างใหญ่นี่ครั้งแรกนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไปแบบตามทำตามธนาคารที่ว่าเป็นสาขาต่างๆนะครับไปติดตั้งตู้ ATM อะไรอย่างนี้นะครับ นานๆที่ผมไม่ได้ออกนะครับจะมีเพื่อนผมมีคนนึงแต่รอบนี้ก็ได้ไปทำในห้าง Lotte World นะครับมาตรการเขาค่อนข้างเข้มงวดมากนะครับก่อนจะเริ่มงานนะครับก็ต้องไปเซ็นชื่อตรวจใบกาม่าเขาจะยึดใบกาม่าของเรายึดบัตรประจำตัวของเราไว้นะครับยึดบัตรประจำตัวแล้วก็สวมหมวกนิรภัยนะครับสวมหมวกนิรภัยทุกอย่างอุปกรณ์นิรภัย safety นะครับต้องครบถ้างั้นก็ไม่อนุญาตให้ทำงานได้นะครับ ช่วงตอนที่ทำงานอยู่เขาก็มาตรวจนะครับมามีอะไรเกะกะอุปกรณ์บันไดห้ามเกิน2ตัวถ้าเกินนั้นก็ขนออกนะครับถ้ามีคนหนึ่งอยู่บนบันไดอย่างเงี้ยก็ต้องจับอีก2คนก็ต้องจับคนละฝั่งเขาจะตรวจความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับแน่นอนจริงๆนะครับเกาหลี เดี๋ยวผมจะเดินไป ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ โอ้สวยสวยสวยบรรยากาศดีนะครับช่วงนี้ยังไม่หนาวนะครับ แต่ว่าก็ใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะครับ คุยไปอาจจะขาดตอนครับผม แวะถ่ายบรรยากาศก่อน การต่อวีซ่าต่อสัญญาของผมนะครับมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็เพิ่งต่อสัญญาไปหมาดๆนะครับผมเพื่อนของผมก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับแก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับการต่อสัญญานะครับก็ต่อสัญญาปกติครบสัญญา3ปีแล้วก็รวมฟรีวีซ่าอีก1ปีก็เป็น4ปีพอครบ4ปีปุ๊บก็ต่ออีก1ปี10เดือนนะครับก็เป็นรวมเป็น5ปี10เดือนนะครับผมเดี๋ยวผมจะยืนถ่ายตรงนี้ดีกว่า ก็ไปแจ้งเสมียนนะครับแจ้งออฟฟิศนะครับว่าเราจะใกล้ครบสัญญาแล้วนะครับแล้วเขาจะทำดำเนินเรื่องต่อสัญญาให้เราวันไหนเวลาไหนนะครับแล้วก็เสมียนก็นัดวันเวลานะครับพอถึงวันทำก็เอาเอกสารสัญญาจ้างมาให้เราเซ็นนะครับแต่เสมียนไม่รู้ว่าเมื่อเซ็นสัญญาแล้วก็ต้องติดต่อทางตม.อีกทีนึงนะครับให้เขา ขยายระยะเวลาพำนักในเกาหลีให้เรานะครับเสมียนไม่ได้คิดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าผมก็เตรียมแผนวางแผนไว้แล้วว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างผมก็เล่าให้เสมียนฟังว่าเซ็นสัญญาแล้วก็ต้องติดต่อตม.นะครับ พาพนักงานเนี่ยพาลูกจ้างเนี่ยไปที่ตม.เพื่อที่จะไปประทับตาหลังบัตรวันสิ้นสุดของเรานะครับลงบันทึกหลังบัตรของเรานะครับเสมียนแกก็ทำหน้างงนะครับผมว่าไม่ได้ต้องติดต่อตม.นะครับต้องประทับหลังบัตรต้องขยายเวลาพำนักให้เราไม่ใช่ต่อสัญญาอันนี้อย่างเดียวนะครับแล้วคราวนี้เสมียนแกก็เลยไปเข้าเว็บไซต์ตม.แล้วก็โทรถามนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วแกก็มาบอกพวกผมนะครับบอกผมกับเพื่อนว่าให้ผมเนี่ยไปสมัครเป็นสมาชิกของไฮโคเรียก่อนนะครับแล้วก็จะเอาข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยเอา ID แล้วก็รหัสผ่านของเราเนี่ยเข้าระบบเพื่อที่จะยื่นคำร้องในเว็บไซต์ HiKorea นะครับเพื่อที่จะยื่นคำร้องขยายระยะเวลาพำนักในเกาหลี ให้อยู่ตามสัญญาจ้างที่เราต่อสัญญาไปนะครับให้มันตรงกันนะครับยื่นคำร้องเรียบร้อยนะครับของผมเรียบร้อย แล้วก็รออีเมลแจ้งเตือนจากทาง HiKorea นะครับว่าลงทะเบียนผ่านหรือยังอีเมลก็แจ้งเตือนนะครับว่าลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วของผมก็เรียบร้อย ลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยนะแต่ว่าของเพื่อนผมมีปัญหานะอีกอย่างหนึ่งนี่แหละเรื่องที่สำคัญผมอยากจะเตือนน้องๆเพื่อนๆที่จะเข้ามาทำงานเกาหลีนะครับก็คือปัญหาเรื่องของการขับรถยนต์ในเกาหลีนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วอยากจะมีรถขับ อยากจะขับรถในเกาหลีนะครับอยากจะลองขับรถในเกาหลี ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าเราไม่ทำให้มันเกิดเรื่องนะครับอย่างเกิดอุบัติเหตุไปขับชนคนหรือว่าเกิดเรื่องที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีผลโดยตรงกับการต่อสัญญานิดหน่อยนะครับมีปัญหาก็คือแต่ของเพื่อนผมเนี่ยไปเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไปเคลียร์เรื่องของค่าปรับขึ้นโรงพักแล้วก็เสียค่าปรับให้คู่กรณีจ่ายค่าประกันค่านู่นค่านี่เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหา แต่ว่ามันจะติดตรงที่ตอนต่อสัญญานะครับทางตมเนี่ยเขายังไม่ออกวีซ่าให้ยังไม่ขยายเวลาพำนักให้นะครับแล้วคราวนี้ก็เลยมาแจ้งเสมียนที่ออฟฟิศนะครับว่าของเพื่อนมีปัญหานะครับเพื่อนผมก็ไปแจ้งก็เกิดปัญหาว่าทำไมตมถึงยังไม่ขยายระยะเวลาพำนักให้นะครับเสมียนก็เลยโทรไปถามนะครับโทรไปถามที่ตมนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรก็ไปเช็คที่เว็บไซต์ HiKorea แล้วก็เขาจะทางตมเนี่ยเขาจะส่งเมลมาแจ้งนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วก็ต้องให้ดำเนินการยังไงนะครับก็คือทางตมเนี่ยเขาแจ้งมาว่าต้องให้นำใบเสร็จกันในการเสียค่าปรับนะครับไปยื่นที่ตมนะครับว่าเราได้เสียค่าปรับถูกต้องแล้วนะครับไม่มีปัญหาก็คือไม่มีเรื่องไม่มีคดีไม่มีอะไรจบสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับตมถึงจะขยายระยะเวลาพำนักให้นะครับเอาใบเสร็จการเสียค่าปรับเนี่ยไปยื่นที่ตมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาแจ้งที่เสมียนให้เสมียนเนี่ยคีย์ข้อมูลไปให้ทางตมอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าก็มีปัญหาจุกจิกอยู่อีกนิดหน่อยนะครับก็คือได้ระยะเวลาพำนักแค่ปีเดียวนะครับจากที่ปกติจะได้ปี10เดือนได้แค่ปีเดียวนะครับของผมได้ปี10เดือนปกติแต่ของเพื่อนได้แค่ปีเดียวแล้วคราวนี้เสมียนก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจเมื่อครบปีเดียวเราก็ต้องไปต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับไปต่อเอาอีก10เดือนอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะได้นะครับก็คือนี่คือปัญหาที่เกิดจากการขับขี่รถยนต์แล้วก็มีเรื่องให้ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าได้เรื่องถึงโรงพักแล้วก็มีการเสียค่าปรับอะไรกันเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อการต่อสัญญานี้ไม่มีผลนะครับแต่ว่าจะมีผลเกี่ยวกับ การขยายวีซ่าของตมนะครับเราอาจจะต้องทำให้มันถูกต้องนะครับจ่ายค่าปรับแล้วก็มีใบเสร็จมีหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะขับรถในเกาหลีนะครับเข้ามาเกาหลีแล้วก็อยากจะหารถขับแต่ว่าเราจะไปรับจ้างไม่ได้นะครับ รับได้ก็คือลักลอบนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเขาจับได้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับผิดกฎหมายนะครับเราไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นได้ นอกจากทำงาน ที่บริษัทตามสัญญาจ้างของเรานะครับ เราไม่สามารถที่จะ ไปออกรถมาขับแท็กซี่ หรือว่าไปรับจ้างทำสวนรับจ็อบนู่นนี่นั่นนะครับ เราไม่สามารถทำได้เนาะ วีซ่า E9 ไม่สามารถที่จะไปทำงานนอกเหนือจากสัญญาจ้างได้นะครับผม ก็ฝากไว้นะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ ใครอยากจะลองก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทำใบเรื่องใบขับขี่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใบขับขี่สากลหรือว่าของเกาหลีนะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนวิธีการทำอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าผม ไม่ชอบมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้ข้าวเขายังไม่เกี่ยวนะครับ ในเมืองแต่ว่าก็ยังมีทุ่งนาอยู่นะแถวนี้นะครับ ทุกคน ถ้าใครดูคลิปแล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์พอจะมีประโยชน์บ้างแล้วก็แชร์ได้นะครับ แชร์ได้แชร์ได้ ใครอยากจะขับรถขับเรือในเกาหลีลองดูก็ได้นะครับ คนไทยในเกาหลีหลายคนนะครับ ทั้งคนมีวีซ่าและไม่มีวีซ่าเนี่ยเขาก็ หาซื้อรถขับกันเยอะแยะนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ อะไรมากมายนะครับ เขาก็ทำกันหลายคนอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิด ไปเฉี่ยวชนหรือว่าไปมีปัญหาไปขับชนอะไรต่างๆ มันก็ ต้องยอมรับสภาพที่จะเกิดขึ้นให้ได้นะครับ บางคนนะครับ เมาแล้วขับก็มีนะครับ ปัญหาก็คือ ถ้าเมาแล้วขับเนี่ยวีซ่าอาจจะไม่ออกนะครับผม วีซ่าอาจจะไม่ออกหลายคนก็เจอนะครับ ถ้าเราจะ อยากจะขับรถเราก็ต้องยอมรับผลที่มันเกิดให้ได้นะครับผม หลายคนก็มีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องของการออกวีซ่า เกิดเรื่องที่เกาหลีมีคดีความอย่างเงี้ยนะครับ เวลากลับไปบ้านอยากจะต่อสัญญาที่โรงงานเดิมอย่างเงี้ย โรงงานเอานะครับ โรงงานเอา แต่ว่าตม.ไม่เอานะครับผม วีซ่าไม่ออกนะครับ หลายคนเจอนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ ในเมืองแถวนี้ก็มีทุ่งนานะครับ เขาน่าจะเกี่ยวใกล้ได้เกี่ยวแล้ว นี่ก็เป็นนิคมนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่คอยกดติดตามคอยกด Subscribe ให้อุ้มเขยภูเก็ตนะครับผม ฝากไว้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ